Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม Marvel Rivals บนเว็บไซต์รับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลด พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง เติมได้ทางเว็บไซต์และ ไลน์ แอดเติมเกมถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น เอาละค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับช่องของ warkyrie อีกแล้ว วันนี้นะคะ warkyrie จะมาพา preview ดูตัวอย่าง skin ใหม่นะคะ ต้อนรับวันวาเลนไทน์เลยนะคะ ว่าทุกคนเนี่ยคาดหวังตัวไหนกันนะคะ ก่อนรับชมนะคะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง warkyrie ด้วยนะ เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ของตัวแม่ตัวมัมเนาะและทางเราเนี่ยมี Discord Community Thailand นะคะ เดี๋ยวจะแปะใต้ description นะคะ ใครที่ต้องการติดตามข่าวสาร skin ต่างๆ นานาหรือหาเพื่อนเล่นหาเพื่อนพูดคุยนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะไว้ข้างล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมมาจอยกันนะคะทุกคน และเรามี Facebook Marvel Rivals Thailand Community ด้วย ยังไงก็อย่าลืมมาจอยมาติดตามข่าวสารต่างๆนะคะทุกคน มาค่ะทุกคนทุกคนคิดว่าเป็นตัวอะไรก็คือ Mister Fantastic กับ Invisible Woman นั่นเองนะคะ เป็นซูซานสตอมกับรีริชาร์ดนะคะ ที่ได้พบรักพ่อรักด้วยกันนะคะ คืนวันแต่งงานคืนสู่วิวาในปี สองพันห้า นั่นเองนะ สวยมากๆทุกคนอุ้ยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเลยว่าถ้าเปิดตัวเนี่ยจะเป็นยังไง อุ้ยคืนวิวา วิมานหนามสุดๆ อุ้ยแดกเกอร์แต่งงานเหรอ อุ้ย อุ้ยสวมแหวน อุ้ยเหมือนสวมควยไอ้ดอกนึกว่าแหวนสวมควย นึกว่าห่วงควย คือแรงเกินห้ามพูดนะคะ เอาดีๆ คุณนา อุ้ยเต้นแดกเกอร์ป้าหมุนขนาดนี้ เริ่มมันที่ซูซานสตอมหรือว่า Invisible Woman เลยนะคะ เจ้าสาวของเรา วายกด emote อุ้ยหวานละมุนสัมผัสอุ้ยดมดอกไม้ ดอกไม้ปลอมมากอีดอก อ่ะต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดู gameplay กันเลยค่ะ ว่าจะเป็นยังไง อุ้ยตอแหลมาก อุ้ยเสียงเพราะนะ คือเป็น skin ที่ไม่เปลี่ยนเอฟเฟกต์นะคะทุกคน แต่มีเสียงที่ไพเราะ นี่โอ้ยเสียงวิวามากอุ้ยชอบอ่ะ ฉันชอบ มันมีความวิวาแบบสวยเจิ้ง อ่ะ ทุกคนมาต่อกันที่ Mister Fantastic หรือลีดริชาร์ดนั่นเองนะฮะ นี่ โอ้ยเขาเอาแหวนแต่งงานให้ฉัน เขาเอามาใส่โคยตัวเองนั่นแหละ อีดอกทอง อืมอ่ะ เดี๋ยวมาดู gameplay กันเลยว่าลีริชาร์ดจะเป็นยังไง เออเออทำอะไรอ่ะ เออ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  มานี่อือ มานี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย พาสติกนี่ทุบ ทุบ ฉันชอบ skin เนี้ยฉันชอบนะสำหรับมิสเตอร์ เพราะมันเห็นมือใหญ่แล้วมันทุบสะใจอะทุกคน ที่จะทุบ ทุบ ทุบ ให้เตี้ยเหมือนอีชาเลยจ้ะเอาละค่ะทุกคนมาดู เอ็ม วี พี กันว่าจะเป็นยังไงนะฮะ ทั้งสองตัวละครนี้ใช้ เอ็ม วี พี ร่วมกันนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมิสเตอร์เนี่ยก็ใช้ เอ็ม วี พี เดียวกับอินวีและอินวีก็ใช้ เอ็ม วี พี เดียวกับมิสเตอร์นั่นเองนะคะทุกคน นี่ตัดเค้ก โอ้โหกินเค้กไหมจ้าที่รัก อืมโอ้ยเมียล่องหนมาจูบอุ้ยสวยมาก รูป art สวยมาก แต่ฝรั่งอ่ะ ค่อนข้างที่จะด่ามิสเตอร์นิดนึง เพราะว่ามิสเตอร์มันไม่มีเครา มันไม่มีความเสียวนะคะ เพราะฝรั่งอ่ะชอบอะไรที่มันเสียวๆนั่นเองนะคะ อย่างเราก็ชอบนะคะ ความเสียวมันหายไปเนาะ มันดูหนุ่มแต่หน้ามันแก่นะคะทุกคน เออ ก่อนอื่นเลยนะคะ skin เนี้ยจะขายวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ก็คือวันวาเลนไทน์เลยนะคะ ทุกคน เวลา เก้านาฬิกาณเวลาประเทศไทยนั่นเองนะคะ อย่าลืมไปจับจ่ายกันนะ เอาละค่ะ ทุกคนเป็นยังไงกันบ้างกับการ preview ตัวละครอย่าง Mister Fantastic และ Invisible Woman นะคะ ราคาทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ สองพันแปดร้อย unit เองนะคะ ถ้าซื้อแพ็คคู่เป็นเซตนั่นเองนะคะ แต่ถ้าซื้อแยกเนี่ยจะอยู่ที่ สองพันสองร้อย unit นั่นเอง แต่ถ้าซื้อคู่เนี่ย สองพันแปดร้อย unit บวกแค่ หกร้อย unit เองก็สามารถได้ skin ดูดีทั้งผัวและเมียไปใช้ร่วมกันได้เลยนะคะทุกคน ซึ่งเลิศมากๆนะคะ เอาละค่ะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างกับการดูคลิปนี้ หวังว่าทุกคนน่าจะชอบนะ และทาง Marvel Rivals เนี่ยมีสเปรย์ป้ายชื่อของกัปตันอเมริกา Brave New World ด้วยนะคะ ได้ทำการมาขายนะคะ หกร้อย unit นะคะ ใครที่ชอบ Red Hulk และกัปตันอเมริกาภาค สี่ อย่าง Falcon นะคะทุกคน ยังไงก็อย่าลืมมาจับจ่ายกันนะคะ วันที่ สิบสี่ นี้นั่นเองนะคะทุกคน เอาละค่ะ เดี๋ยวก็ลาไปแล้วนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ หวังว่าทุกคนน่าจะชอบแล้วก็สุขสันต์กับวันวาเลนไทน์นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ กูก็ยังโสดอ่ะ โอ๊ย bye bye จุ๊บ